นิยามความอ่อนเยาว์ใหม่ด้วยชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวประจำวันขอแนะนำ l u m i n u s Dejenes ล้างหน้าด้วย l u m i n u s Youth Restoring Cleanser ชะลมผิวหน้าให้เปียกด้วยน้ำอุ่นบีบผลิตภัณฑ์จำนวนเล็กน้อยและวนปลายนิ้วนวดวนเป็นวงกลมให้ทั่วใไปหน้าและลำคอ ล้างออกด้วยน้ำอุ่นดูแลผิวให้อ่อนเยาว์ด้วยลูมิเนสเซ l ูล่ารีจูเวเนชั่นเซรัมแตะลงบนใบหน้าและลำคอนวดเซรัมไปในทิศทางวนขึ้นด้านบนให้ทั่วใบหน้าและลำคอใช้เป็นประจำทุกวันหลังล้างหน้าผิวดูกระจ่างใสในทุกๆวันด้วย l u m i n นสฟอร์เลสกิมไบรท์เชนเนอรกดหนึ่งปั๊มลงบนปลายนิ้วมือแตะเจลลงบนบริเวณที่ต้องการเน้นความกระจ่างใสนวดเป็นวงกลมจนเนื้อเจลซึมเข้าผิวให้ทั่วใบหน้า ใช้เป็นประจำทั้งเช้าและกลางคืนบำรุงผิวด้วย Lumines d a i l y Moisturizing Complex SPF 30แตะผลิตภัณฑ์ปริมาณเล็กน้อยลงบนปลายนิ้วมือนวดในทิศทางวนขึ้นให้ทั่วใบหน้าและลำคอบำรุงผิวในเวลากลางคืนด้วย Lumines As a n e er Night Repair แตะเนื้อครีมปริมาณเล็กน้อยลงบนผิวนวดในทิกทางวนขึ้น ให้ทั่วใบหน้าและลำคอใช้เป็นประจำทุกคืนหลังล้างหน้าให้ผิวดูชุ่มชื้นในทุกๆสัปดาห์ด้วย l u m i n นสอัลติเมต์ลิฟติ้งมาร์คทาลู m i n นสอัลติเมต์ลิฟติ้งมาร์คลงบนใบหน้าและลำคอเป็นชั้นบางๆและสม่ำเสมอรอ15-20นาทีลอกออกจากนั้นล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นเพื่อขอจัดมาก์ที่หลงเหลืออยู่ ใช้หนถึงสองครั้งต่อสัปดาห์บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นทุกวันด้วย Luminous Essential Body r e n e w a l ทาผลิตภัณฑ์ให้ทั่วร่างกาย นวดให้เนื้อครีมซึมซาบสู่ผิวช้าๆเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดควรใช้หลังอาบน้ำเพราะเป็นช่วงเวลาที่ผิวเปิดรับการบำรุงได้ดีที่สุดผิวสดชื่นทุกสัปดาห์ด้วยลู mine สไฮด้าช l m มา k ดึงแผ่นด้านล่างออกวางแผ่นมากบนใบหน้าและดึงแผ่นด้านบนออกมาร์คจริงไว้20-25นาทีแล้วแกะแผ่นมากออกใช้ปลายม้วนวดเบาๆให้ผลิตภัณฑ์ที่เหลือซึมเข้าสู่ผิวใช้1-2ครั้งต่อสัปดาห์ขอแนะนำล i มิเนส Do it, Jenny.